ขออนุญาตถามด้วยครับ แต่ก่อนเห็นพันห้าเดี๋ยวนี้ปรับราคาขึ้นหรือว่าจังไดอุ้ยคือน่ารักแท้แสดงว่าเป็น เอฟ ซี มาตั้งแต่ต้นๆเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเนาะค่ะเริ่มต้นข่อยเฮ็ดรถเข็นน้อยใส่เองโดยใส่จักรยานล้อจักรยานลูกนะคะพี่น้องแล้วก็ล้อจักรยานเก่ามีแบบใดก็เอามาใส่แบบนั้นเฮ็ดจากล้อมือสองค่ะแล้วก็พี่น้องก็อยากได้เนาะค่ะจากที่ข่อยเฮ็ดคลิปพาทำว่าเฮ็ดคลิปแบบนี้เฮ็ดรถเข็นน้อยแบบนี้เก็บยางสบายสบายก็บอกวิธีเฮ็ดแต่ว่าพี่น้องบ่เฮ็ดเอาค่ะพี่น้องมาสั่งเอาพอสั่งเอาข่อยก็เลยผลิตไปแบบที่เจ้าของใส่นะคะพี่น้องก็คือผลิตจากล้อมือสองค่ะตอนนั้นก็จะไปหาล้อมือสองจากร้านของเก่าเนาะค่ะแล้วก็น้ำมูน้ำพวกน้ำพีน้ำนองที่เขามีล้อจักรยานเก่าเนาะค่ะที่บ่ใส่แล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นล้อรถเข็นน้อยเก็บยางพาราค่ะในราคาคันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะพี่น้องพร้อมราคาส่งเรียบร้อยรถหอนบ้านจังจ่ายเงินแต่ว่าหลังจากหันต่อมาต่อมาพี่น้องจองเข้ามาตอนนั้นที่จำได้คิวที่ข่อยรับออเดอร์ไว้หกสิบสามคันค่ะพี่น้องเพราะว่าข่อยเห็นหม่องนึงก็คือบ้านกอกนาแก้วอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเป็นแหล่งรับซื้อของเก่าที่ใหญ่ที่สุดข่อยก็คิดว่าข่อยสิไปเอาอยู่หันมาร้อยคันเลยจังซี่นะแต่ว่าพอแล่นไปแล้วพี่น้องมันจะเป็นหมู่บ้านที่แหล่งใหญ่ที่สุดก็จริงแต่ว่าเขาจะแยกชำแหละออกเบิดแล้วซี่เขาก็ตัดออกยางในเขาก็แยกออกยางนอกก็แยกออกไปแบบมองไผมองมันนะคะพี่น้องเป็นการแยกชิ้นขายซึ่งข่อยบ่สามารถหาล้อมือสองได้อีกแล้วบัดทีนี้แถวนี้มองข่อยอยู่เนี่ยข่อยก็หาซื้อมาเฮ็ดจนเบิดแล้วค่ะพี่น้องก็เลยเฮ็ดคลิปขอโทษพี่น้องไปว่าข่อยได้รับปากไว้แล้วข่อยเฮ็ดให้บ่ได้เนาะถ้าเฮ็ดมันก็จะเป็นล้อมือนึงจังซี่นะก็ว่าจะโทรไปหา เอฟ ซี พี่น้องทุกคนที่ข่อยได้รับปากไว้แต่ว่าพี่น้องก็โทรเข้ามาก่อนเลยทักเข้ามาเลยว่าของข่อยเปลี่ยนเอามือนึงเอาล้อมือนึงเลยจังซี่นะข่อยก็เลยได้ผลิตเป็นล้อมือนึงมาเลยกับพี่น้องและเมื่อได้พิษผลิตเป็นล้อมือนึงราคามันก็เลยจำเป็นต้องปรับขึ้นนะคะพี่น้องทุกอย่างอุปกรณ์ม้วนอย่างอื่นคงเดิมไว้เบิดค่ะพี่น้องราคาเดิมเบิดแต่ว่าที่ปรับราคาขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของล้อมือนึงอย่างเดียวเลยก็คือราคาล้อรถเข็นค่ะพี่น้องและที่แรกจากการเฮ็ดแบบใส่เองเนาะค่ะและต่อมาก็ได้พัฒนาปรับปรุงมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องจากครอบคางที่ใส่สองหุนเต็มก็จะมาเปลี่ยนเป็นสามหุนเต็มเนาะค่ะมันก็จะเพิ่มความแข็งแรงจากพื้นตะกร้าเรียบๆเส้นตรงธรรมดาสามเส้นก็จะมาปรับเป็นดัดเล็กเป็นตัววีค่ะแล้วก็มาขีดขันเป็นตัว เอ ก็จะเสริมความแข็งแรงแล้วก็เก๋ไก๋ขึ้นและพัฒนาจากด้ามที่ทุบให้มันงอเพื่อการเข็นง่ายๆค่ะพี่น้องแล้วก็มาดัดแปลงเป็นแบบดัดให้มันโค้งๆม่นๆสวยงามค่ะโดยบ่มีห้อยตำหนิห้อยทุบคือเก่าแต่ว่าจะโค้งม่นสวยงามแล้วก็เข็นง่ายแล้วกับการดัดแปลงปรับปรุงล่าสุดเนาะค่ะพี่น้องก็คือล้อตะเกียบขาตะเกียบถอดล้อประกอบได้ค่ะพี่น้องเพื่อในอนาคตสามารถถอดล้อไปซ่อมบำรุงได้แบบง่ายๆถ้าเกิดว่ามีการซ่อมบำรุงยางหัวยางแตกหรือว่าลูกปืนแตกนะคะแต่ว่ารุ่นเก่ารุ่นแรกก็คือสามารถเปลี่ยนยางเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนอิหยังได้คือกันค่ะแต่ว่าจะต้องยกไปทั้งคันรถเพราะว่าด้านในจะเป็นการเชื่อมติดกับเพลาเลยจะเปลี่ยนได้เฉพาะด้านนอกเนาะค่ะเพราะว่าด้านนอกเป็นแบบขันน็อตแต่ว่ารุ่นล่าสุดปรับปรุงใหม่ล่าสุดเป็นขาตะเกียบด้านข้างในนะคะด้านนอกก็เป็นน็อตแบบเดิมคงเดิมไว้ราคาจะปรับขึ้นเฉพาะค่าล้อรถเข็นที่เป็นล้อมือหนึ่งค่ะพี่น้องนอกนั้นก็คือคงเดิมเหมือนเดิมเบิดทุกอย่าง
ปรับทรงให้เก๋ไก๋ขึ้นปรับขนาดเล็กให้แข็งแรงขึ้นแต่ว่าย่างราคาเก่าไว้ในส่วนของราคาพันห้าปรับขึ้นมาเป็น สองพัน นี่ก็คือค่าล้อรถเข็นจากล้อมือสองเปลี่ยนมาเป็นล้อมือหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องกับรถเข็นรุ่นล่าสุดที่กำลังประกอบอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นขาตะเกียบถอดล้อประกอบได้ค่ะพี่น้องขนาดของล้อยี่สิบนิ้วขนาดของตะกร้าใส่เข่งเบอร์สองบรรจุยางพาราได้หกสิบกิโลสำหรับมื้อนี้ที่กำลังแพ็กก็จะส่งไป เจ็ดจังหวัดเนาะค่ะพี่น้องกับรถที่ผลิตได้พร้อมส่งไปในมื้อนี้สิบคันเจ็ดจังหวัดค่ะพี่น้องก็จะมีจังหวัดหนองบัวลำภูจังหวัดสุรินทร์จันทบุรีสกลนครบึงกาฬเมืองเลยและก็จังหวัดน่านค่ะพี่น้องสิบคันเจ็ดจังหวัดพร้อมออกเดินทางแล้วรอรับได้เลยจ้า